เอ็นดูความวุ่นวายของเพื่อนแต่ละคนของเอ่อเพื่อน Ceo ของ <laughs> เพื่อนนักมวย คือแบบใดๆแล้วคือมันไม่มีสคริปต์แล้วไม่รู้จะมาทำอะไรกันเนี่ย ก็คือเมาท์มอยมาเล่นกันเติ่งต่างเราก็พี่เติ่งเราก็แบบว่านะ ยกแก้วอย่างเดียวแล้วก็ใด ๆ แล้วคือเติ่งต่างเขาขายซะไงเขาขายทุกอย่างรองเท้าถอดไว้ของคนโก้เขายังจะเอามาขายเลย <laughs> เติ่งเป็นคนขยันเติ่งเป็นคนน่ารักมากทุกคนเขาขยันมากเติ่งขายทุกอย่างขายซะจริงๆอะมีอะไรขายได้กูขายหมดน่ะ กับเติ่งอะคือแบบว่า น่ารักอะทุกคนคือดูดูไปก็ขำไปจะขิด แต่ละคนนี่คือแบบปายต้องนิ่งเลยอะปายกลายเป็นคนนิ่งไปเลย เจอเพื่อนเข้าไปนิ่งไปเลยอะ
ปั๊บเขาจะมีไหวพริบที่ดีมากเขาอาจจะไม่เอาของเราก็ได้
อ่าใช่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 
แต่ถ้าเคลิ้มและมีดีกรีเข้าไปสักหน่อยเขาจะมองแคบหมูของเราเป็นแคบหมูที่อร่อยและแคบหมูที่แบบสูงส่งมากๆกูต้องซื้อกูต้องทำกูต้อง
เป็นแค่หมูทองคำ
ใช่เออ
อะไร
เดี๋ยว
จบจบแล้วกูจบแล้ว
ขาขาไม่เพื่อนขาไม่เพื่อนกูเดขาไม่เพื่อนกูยังไงเนี่ย
เอาอยากถามดู
กูอยากตั้งใจฟังธุรกิจมันอยู่เนี่ยมันจะจบยังไง
<laughs>
กูรอเนี่ยเด็กแก้วเริ่ม
สรุป
ครับ
น้อยเนี่ยแก้วเหลือน้อยเนี่ยคุณดูดิธุรกิจมันจะจบไหมเนี่ย
สรุปแล้ว
ครับ
กอดคอกับนั่นคือจบจบแล้ว
ครับ อ๋อจบโอ้โห
ไอ้เหี้ยนึกจะจบก็จบไอ้สัส
เออเอากลับพ่อมอยพวกกูกินพ่อ
ขอบคุณค่ะเบิร์ดเบิร์ดคิว
เอามันคืนมากินซื้อแล้วมันก็ล่องจ้ะ
เบิร์ดคิว
เอาถังของมึงหมดกี่กี่กี่นาทีเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหลือ พอพอมึงเหลืออีกสองนาทีอืมขายเลย
โอ้ยอีกสองนาที
แฝงออกมาดีกว่าแฝง
เออเออ
อ๋อ
ก่อนก่อนลองร้องเพลงตอนมาบอกว่าลองกูลืมสคริปต์กูบ่ได้ซ้อมร้องเพลงมาโดนแล้ว
เออ เออ
จื้อแต่แต่เพลงสร้าง
จื้อ
ก็
จื้อจำได้แต่เพลงช้า
ก็เสียแปลก ไม่ได้บอกให้ร้องเพลงอ่ะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
นกกระยางได้ไหมนกเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาช้างมาจะเอานกกระยาง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชมป์โลกกูหิวนอนมึงเห็นว่าตามันติดปิดแล้วนี่
แล้ว
ได้แล้วตั้งแต่กูมาเนี่ยเพลงช้างประมาณสิบรอบแล้วช้างตัวนั้นยังไม่ไปอีกเหรอ
เอาอย่างนี้มีเพลงหนึ่งกูชอบ
เออเออ
เทพสามตา
แม่งเอ้ย
แล้วไอ้เหี้ยถ้าไม่เล่นกันไม่ได้
โอ้เดี๋ยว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 โทษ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 นะคะกรุณาดูเสื้อก่อนกูมามากคนละมาดวันนี้นะครับ
เออ
เอาแล้วมึงต้อง
ไม่ไม่ได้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 คลิปลุกคลิปลุก
แล้วมึงต้องการอะไรเนี่ยเอา
กูกูเริ่มปั่นป่วนในสมองกูแล้ว
ไป มึงลองรีบเอาเพื่อนไปเกะเถอะ ไอ้จ่าเออมันไม่รู้เรื่องแล้ว
อีกอีกไม่นานกูน่าจะโดนศอกนี้ศอกนั้นแล้วก็เข่านี้เข่านั้น
ไป กูไม่น่าร่วมธุรกิจกับมันแล้ว
อ่า
กูดูโชว์ไปไม่เลาะ
เออเอาวันนี้ก็
อ่า
เขามาเขามา เอ่อเป็นทีม ซี อี โอ เนาะเขาเป็น ซี อี โอ ทั้งสองคนรถถังก็เป็น ซี อี โอ นะ
นะ
แต่เขาเป็นนักมวยแต่ว่าในอนาคตเขาอาจจะเป็น ซี อี โอ ก็ได้เพราะว่าคลิปวันนี้ทุกคนได้ดูหรือยังเข้าไปดูนะใครยังไม่เคยดูอ่ะเออใครยังไม่ได้ดูอ่ะ ที่เขาได้เงินจากการต่อยมวยล่าสุดมาเขาก็ไปซื้อที่ แล้วเขาได้ยินข่าวว่าเขาจะทำแบบเป็นยิมใช่ไหม
ครับผมก็นะก็ฝากไว้ด้วยผมเป็นพี่น้องนะ ก็ เงินทุกบาททุกสตางค์นะผมก็ จะมาเยียวยา เมีย <coughs> ก็
โอ้ย อึมอึมคือคักวะว่างั้น
นะจ๊ะ คนไทยทุกคนต้องรักกันนะ
โอ้ย โอ้ย
เราต้องกลับมาได้นะ ไม่มีอะไรมากนะพ่อแม่พี่น้องนะ สู้นะ อะไรแม่นะนะ พี่น้าว่าไงครับพระโถเดี๋ยวทุ่มโดนโฟเนียมเลย
เฮ้ย นะครับก็เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่น่ารักมากๆแล้วก็
ครับ
ครับผม
เป็นเพื่อนปลายๆที่
ขอบคุณค่ะ
<coughs> มีกิจการที่กำลังไปได้สวยนะครับ
มึงจะถอดรองเท้าทำไมเนี่ย
มันกัด มันกัด
โอ้เอออ่ะ
ขายรองเท้ากับพ่อแม่พี่น้อง
โอเคอ่ะเอาสิอ่ะ
บักเติ้ง
เอาเดี๋ยว
หาค่ารถละกูมือนี่ก่อนลง เปิดประมูล เอา
บักเติ้ง
ไม่ มึงเอาเท่าไหร่
มันกัดใช่ไหม
เออมันกัด
ก็ประมูลไป
มึงเอาเออมันกัดแล้วมึงจะเอาเก็บไปให้ใครกัดอีก
เออ
เอ้ามึงเด็กกูใส่อย่างนี้เหรอ
เออ
ใจเย็นตำรวจตำรวจทหารอยู่ตรงนี้เต็มเลยใจเย็น
เอาเท่าไหร่มึงเอาเท่าไหร่ มึงเอาห้าพันไหม
คนละห้าพัน
เอา
เฮ้ย
ห้าพันเอาหมื่นหนึ่งมา
เอา